สวัสดีครับ รายการลดพุงกับลุงโต้ง มาเว้ามาพูดมาคุยมาจากันอีกเทื่อนึงนะครับ รายการลดพุงกับลุงโต้งเป็นรายการที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับ การรักษาสุขภาพนะครับ มื้อนี้นะครับเราสิมาเว้าถึงเรื่องของการดื่มน้ำนะครับ การดื่มน้ำมีประโยชน์มากมายนะครับ สำหรับ คนลดพุงอย่างเฮานะครับ น้ำนะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ปัจจัยหลักนะครับ ในการลดน้ำหนักนะครับ น้ำที่กินนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ผมสิกินประมาณ 4-5 ขวดต่อมื้อนะครับ เพราะว่าน้ำหนักผมประมาณ 80-90 นะครับ ตอนนี้นะครับ เฮากินน้ำตามน้ำหนักตัวตามที่เฮากินได้นะครับ การกินน้ำนะครับ ตื่นเช้ามากินเลยครับ 2 แก้วนะครับ ตื่นเช้ามาผมสิกินแบบนี้นะครับ กินน้ำ ซะก่อนตอนเช้า2แก้วนะครับบ่ต้องไปแปรงฟันกินน้ำซะก่อน2แก้วนะครับ เพื่อให้ มีน้ำแก่ร่างกายนะครับเฮาขาดน้ำมาตลอดกลางคืนนะครับเอาแมงไม้ออกแหน่จักหน่อย นะครับเฮาก็ดื่มไป การดื่มบ่ต้องดื่มเอื้อกเอื้อกเอื้อกนะครับค่อยๆดื่มนะครับ ค่อยๆดื่มไปนะครับ กินให้มันพอดีนะครับ อย่ากินหลายอย่ากินนั่นอึกอึกอึกเทื่อเดียวมันสิ สมัครน้ำนะครับ จากนั้นนะครับ ผมกินประมาณ20นะครับ20แก้วต่อมื้อผมกินนะครับ20 25นะครับ ชั่วโมงหนึ่งผมสิกินประมาณแก้วหนึ่งนะครับ กินน้ำดุๆกินน้ำบ่อยๆก่อนกินข้าวผมก็จะกินประมาณอีก2แก้วนะครับ หลังกินข้าวอีกแก้วหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเติมเต็มในกระเพาะนะครับเราจึงอิ่มอาหารไว้เราจึงบ่อยากน้ำบอกน้ำหวานนะครับ กินน้ำไปเรื่อยๆนะครับจิบก็ได้นะครับ เฉลี่ยแล้วก็ชั่วโมงละแก้วนะครับ ผมกิน การกินน้ำนะครับ กับ กะคำนวณของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนบ่ค่อยกินน้ำเลย 6-7 ชั่วโมงสิจะกินเทื่อนึง สิเฮ็ดให้เลือดเนินนะครับ การกินน้ำดีอย่างใด 1ช่วยลดน้ำหนักได้บ่น้อยก็หลาย 2นะครับ กินน้ำดุๆแล้วเฮาเข้าห้องน้ำบ่อยครับพอเฮาเข้าห้องน้ำบ่อยเฮาลุกบ่อยเฮาก็เคลื่อนที่บ่อยครับ มันก็สิลดน้ำหนักไปได้ตัวในตัวนะครับ กินไปเห็นบอกแก้วนึงก็ใช้เวลากินโดนอยู่นะครับ ฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนดื่มน้ำนะครับ ดื่มน้ำเป็นประจำจิบก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ